เด็กแว้นน่ะตลาดล้างแง้นแง้น
น้องคิดว่าลุงตู่ควรเป็นนายกปะ
ควรอยู่แล้วดิครับ
ชิบหายแล้วกู
หนูจีบสาวไม่เป็นนะครับ
ไหนไหนไหนสักมุกหนึ่ง
เธอ
ลงเมืองไหนครับเนี่ย
ลงไหนครับลงไหน
เออ
ลงตรงไหน
ก็
ลงไหน
ไม่รู้เว้ยเอาคนน้อยๆอะครับ
ครับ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 
ครับผม
ขอให้บวกครับ
เอาลงแม่งเลยครับ
เอาใครลงพีกอ่ะ
ไม่รู้
ลงพิมาซากิเรียนรู้
ครับผมโอ้คนโคตรเยอะเลยอะ
ไอ้โจ้ลงพิมาซากิดิ
ลงยู
สวยเลยโจ้โจ้ชื่อโจ้เปล่า
อ่าใช่ใช่
โอ้ครับครับครับผมชื่อซันนะ
ครับผมอันนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับเนี่ย
อ๋อเรียนอยู่ม.3 ม.3
อ๋อครับผม
แล้วโจ้เรียนมไหนอ่ะ
อ๋ออยู่ม.3 กันครับ
อ๋อทักกันเลยโจ้เราเป็นเพื่อนกันได้เลย
เออ ครับผม
ไอ้โจ้ผมใกล้ตายแล้วโจ้
เออตายไป
เฮ้ยโจ้ผมไม่
เอ้าดองแล้ว
โอ้โจ้ผมได้
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่แอบแอบเข้ามาแอบก่อน
โจ้โจ้มันซ้ำแล้วโจ้โจ้ยิงมันก่อนเลย ผมว่าโจ้สู้ได้นะ
เรียบร้อยเป็นไง
สวยโจ้โจ้ไป
ไม่พูดเยอะเจ็บคอเฮ้ยคนมาอีกแล้วเร็ว
โจ้โจ้โจ้เดี๋ยวเราอยู่หลังโจ้ก่อน
เฮ้ยคนมาคนมา
เรามีลูกซองอ่ะ
เอ้า
นี่โจ้มันมีลูกซองโจ้
เอามานี่มานี่มานี่
โจ้มันดาวโจ้มาช่วยผมก่อน
ครับผม คนอีกแล้ว
โอ้โจ้โจ้เก็บสาม
สวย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 
สวยโจ้ โจ้เก็บดีเลยโจ้โหดจัง
แน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้โจ้หัวคุ้ย
เอา
เพื่อนมันกวนโจ้เพื่อนมันกวนไม่ต้อง
ไอ เด็ก ใครมึงด่าวะ
เพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง
ไอ้โจ้สัก ไอ้โจ้เด็กแว้นน่ะตลาดล้างแง้นแง้นไอ้โจ้หัวดอก
โจ้โจ้โจ้ผมอยู่
งั้นบอมึงอ่ะกูขับแลมโบกินี่ไอ้ควายมึงเอ๋อปะวะ
มันกวนโจ้
ไอ้โจ้หัวดอเย็ดหีแม่งเหรอ
โจ้ผมขอตะขบได้เปล่าโจ้โจ้มันมาแล้วโจ้
นี่มึงอ่ะ ยิงแม่งดิรออะไรไหนอ่ะ
วิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
โจ้กูเย็ดหีแม่งอ่ะ
ไม่เชื่อปะ
ดาวหนึ่งโจ้ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยครับสวยสวย
ที่รถตุ๊กที่รถตุ๊กตุ๊กอ่ะ สวยโจ้โจ้โจ้สวยสวย
ครับผม
ตามผมมาตามผมมา
ครับผม ไอ้ใครบ่นเลยวะ
ผมมียาเยอะ
ไอ้เพื่อนนายเขาบ่นอะไรกันอะโหลได้ยินไหมเนี่ยโหลครับ เอ้าไอ้ฮาจิก
โจ้มีบางแม่คนก็ได้
มาหนึ่ง
โจ้ยิงมันเลยโจ้ยิงมันเลย
ยังอยู่ยังอยู่เอ้าล้มเลยชุบกูหน่อยโอเคเอ้าชุบกูก่อน เอาเพื่อน
เดี๋ยว ทำดีเลย
มานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน เอ้าชิบหายแล้วกู ล้มหนึ่งเว้ย มันมีใครมาปะวะ ไงเก่งมากเก่งมากอ้าวแม่งไม่ตอบกูเลยนี่เขายิงกันตรงนี้เว้ย แล้วก็ไปเสือกเขาแค่นั้นเองเลงเฮ้ยคน ตาย มันตาย มันเดินกันเร็วจังวะ ชิบหายแล้วคนผู้ชม ทำไรอะครับเอออุ้ยเมี่ยงหล่น เฮ้ย M79 ชิบหายแล้วอะ แม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว ไม้ อืมอืม อืม ตาย ไอ้คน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  อืมอย่าไอ้ทำไมมันไม่ตายวะโหลสวัสดีครับ
ชื่อเจ้าเหรอครับ
ครับผมชื่อโจครับ
ทำคลิปเปล่าครับเคยทำคลิปเปล่า
ไม่เคยครับทำไมอะครับ
ชื่อคุณนะชื่อคุณเหมือนชื่อใน
หรอ
Free Fire ใครเลยครับ
อ๋อเอาไปตั้งตามเขามาครับปิดเทอมยังเนี่ย
ใกล้ปิดแล้วครับ
อ้าวยังเรียนอยู่เหรอ
ยังเรียนอยู่ยังเรียนใกล้ปิดเทอมแล้วครับ
อ๋ออันนี้เรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ป.3 ครับ
ป.3เหรอ
ใช่ครับ
แล้วแบบเกลียดวิชาไหนปะแบบเรียนอย่างเงี้ยไม่ชอบอาจารย์อะ
ไม่ ชอบทุกวิชาครับ
เยลูแล้วน้องชอบวิชาไหนมากสุดอะ
ก็เป็นคณิตกับคอมแล้วก็วิทย์ครับ
เออยัดแค่นี่มันใส่วิทย์คณิตเลยนี่หว่าจริงๆพี่ก็เรียนสายวิทย์คณิตนะรู้เปล่า
ไม่รู้เลยครับ
โอเคก็รู้ไปซะตอนน้องเรียนอะน้องเคยโดนแบบครูตีมั้งปะ
เคย
แล้วทำไมน้องโดนอะ
ก็ คุยในห้องเรียน
อ๋อน้องคิดว่าลุงตู่ควรเป็นนายกปะ
ควรอยู่แล้วดิครับ
อ่ะทำไมอ่ะเขามาโกงกินประเทศนะน้องไม่รู้อ่ะ
หนูว่าพี่น่าจะใจดีนะเพราะภายนอกพี่น่าจะหล่อ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วน้องน้องฟังเสียงพี่ก็รู้แล้วใช่ไหม
แล้วพี่เคยไอ้น้ำเปล่าเคยจีบสาวเปล่า
อ๋อก็เคยอยู่
หนูไม่เคยเลยนะหนูจีบสาวไม่เป็นนะครับ
ให้พี่สอนมาน้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาใน Google เอง
เยลูน้องมีมุกแบบจีบสาวสักมุกไหม
ก็มีบ้านนะ
ไหนไหนไหนสักมุกหนึ่ง
เธอ
หืม
ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่ครับ
เออพูดมาพูดมาไม่เป็นไรหรอก
บอกว่าจีบสาวก็ได้เธอกินข้าวกับเราเปล่าเดี๋ยวเราพาไปเลี้ยง
อ่า ฮะทำไมนะทำไมนะ
อยู่ข้างๆที่ลูกศรยาว
เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลัง
ไงโหดเกิน เฮ้ยไม่ตายวะโอเค
โอ้สเต็ปเทพครับพี่ลูกศรดิครับ
นี่ไงอุ้ยยิงไม่โดน ไอทีหนึ่งเว้ย
ที่หนึ่ง
โหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ไม่ทำงานเหรอครับเนี่ย
ทำอยู่ครับผมขับรถ มันว่างพอดี
อู้งานขับรถเลยพี่แล้วรถไม่ชนเหรอเนี่ยเล่นไปด้วยขับไปด้วย
เออตอนนี้ไม่ได้ขับไงขับรถให้นายตอนนี้นายพัก
อ๋อครับ
นี่ทำงานไหมครับ
ทำแต่งานอดิเรกครับแต่ว่ามันได้ตังค์
มีงานดีๆบอกบ้างนะ
ทำงานเนี่ยขายยาครับรวยรวยนะครับ
โอ้โห
รวยจริงบอกเลย
ถ้าไม่โดนจับก็รวยอ่ะ
ไปส่งของทีนึงนี่หลักหมื่นนะพี่บอกเลย
ต้องขาย เออแต่นี่เห็นมันทำไมมันโดนจับกันนะจริงๆมันซุกไว้อย่างดีเลยนะ
พวกนั้นมันแบบไม่ค่อยจะเนียนไงพี่
เว้นแต่ยางรถบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวนี้ต้องส่งทางกันเนี่ยพี่ EMS อะพี่เนียน
ใช้ทางไอ้เคอรี่อ่ะ
แครี่โอ้ไม่ได้ไม่ได้พี่เขาโทรมาบ่อยโทรอยู่นั่นแหละ
เออได้เลย กดไลค์ฮะ
โอ้ยเกือบตาย
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อชื่อโจครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ชื่อโจครับ โอ้โหล้มเลยคนเยอะเกินตายแล้วครับ
ตายยัง ส่งทางไหนนะไปรษณีย์เหรอ
<laughs> มีการมาถามต่อด้วย